อุ้ยตัวใหญ่มาก บอกเลยทุกคนดานี่เอาอยู่หน้าถ้ำดู ข้างบนมีคิงคอง เราจะพาไปดูคิงคองไปดูสิทุกคน ดูดิทุกคนอะปลาเยอะมากเขากำลังจึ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 งและเราก็ สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนวิริยภูมินะคะ จังหวัดฉะเชิงทราเดี๋ยววันนี้เราจะไปขึ้นรถแล้วว่าไปดูว่ารอบบรรยากาศรอบๆเนี่ยเป็นยังไงป้าตามมาเลย ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะทุกคนรถขึ้นรถฟรีแล้วพี่เขาบอกว่าที่นี่ชมฟรีนะไม่มีค่าเข้านะ
ขึ้นมาได้
ไม่มีค่าเข้าเลยอ่ะขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปเลยขึ้นมาเลยบรรยากาศคือร่มรื่นมากมีเนื้อที่ทั้งหมด80 ไร่เหรอคะที่นี่คือเป็นฟาร์มเหรอคะ
ไม่อะค่ะ มันท่องเที่ยวเชิงเกษตร
อันนี้ก็คือมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่จ้ะ
น้องๆใครที่ชอบแบบบรรยากาศธรรมชาตินะทุกคนพาลูกมาดูธรรมชาติซื้อผักออร์แกนิกกลับบ้านเนี่ยแล้วแบบได้นั่งรถชมเมืองสูดอากาศบริสุทธิ์เนี่ย
อ๋อ
มาได้เลยนะที่สำคัญคือฟรีเดี๋ยวเราจะไปดูพาไปดูคาเฟ่เนาะ
ไม่ได้เสียตังค์เหมือนที่ในอินเทอร์เน็ตเลย
ไม่เสียเลย คือเขาบอกว่าแต่ก่อนนะต้องเสียตังค์แต่ว่าปัจจุบันอ่ะไม่ได้เสียตังค์เลยทุกคนแล้วดีนะ
มะพร้าวดิดูมะพร้าวดิ
เนี่ยเห็นไหมมะพร้าวน้ำหอมระหว่างทาง
ฝ่ามือนี่เป็นเรือนรับรองนะคะ เช่าสถานที่กินเลี้ยงสัมมนาประชุมรับจัดเลี้ยงงานบวชงานแต่งได้หมดทุกงานจ้า
โอ้โหได้ทุกอย่าง
บรรจุ 550 คนถึง200 คน ส่วนด้านนู้นมีอีกหนึ่งโรงบรรจุได้500 คนขึ้นไป
โอ้คือเนี่ยในระหว่างที่เรานั่งก็คือเย็นอะ
แล้วเรามีรีสอร์ทนอนค้างคืนด้วยนะคะ
โอ้อันนี้คือแบบอาณาจักรใหญ่มากเลยนะทุกคนแบบ
มีรีสอร์ทมี
มีรีสอร์ทด้วยเฮ้ยนี่มีน้องปลา
ที่สัมมนา
บึงปลามีควายด้วยด้านนี้มีควายตัวใหญ่
ข้างบนนี่เป็นสนาม โต๊ะสนุกค่ะ
อ๋
แล้วด้านนี้จะมีพวกNGV ปาเป้ายิงปืน
อมีกิจกรรมให้ทำด้วย
แต่ วันนี้แผนกนี้ไม่มา
อ๋อ มี AGV ในน้ำด้วยอะคะมะเขือเทศอะ
ใน เขาเป็น เหมือนกับว่า เป็นบ่อน้ำแต่ว่าปลูกผักได้เพื่อพื้นที่ประหยัดพื้นที่อะค่ะ
อ๋อ อุ้ยเป็นอะไรที่แบบดีมากคือในเมื่อเราต้องใช้น้ำอยู่แล้วแล้วเราจะป่ลูกผักเนี่ย
ใช้สอยได้หลายอย่าง ใช แต่เราก็ปลูกผักบนน้ำได้
เราก็ทำบ้านบนน้ำแล้วปลูกผักไปเลยมันเป็นอะไรที่ดีเนาะแล้วเราแบบเราไม่ได้เสียพื้นที่อะเนาะ
ใช่จ้ะ
อ๋อ อันนี้คือต้นอะไรเหรอคะพี่
อินทผลัมค่ะ
แล้วที่อยู่ในเรือนเนี่ยฟักทองเหรอ
เมลอนค่ะเดี๋ยวพี่จะให้ดูโรงนู้นมันมีลูก
อุ้ยอันนี้มีเป็นโรงเมลอนนะทุกคนก็คือปลูกแบบให้เขาเลื้อยขึ้นอย่างเงี้ยเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ปลูกต้นขึ้นมา
ตอนนี้นะเราอยู่ในโรงเมล่อนเมล่อนเลยอ่ะทุกคนดูอันดามาดูนี่มาดูน้องเมล่อนสิทุกคนคือเนี่ยน้องเขาแบบไต่ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาออกลูกแบบเนี้ยเลยอ่ะน้องเมล่อนอ่ะอุ้ยดูสิน้องตะวันอันดาได้ยินเสียงสัตว์ด้วยนะนี่คือโรงเมล่อนลูกรู้จักเมล่อนไหมคะ เฮ้ยเสียงอะไรลูกดูคือที่นี่ธรรมชาติมากแล้วแบบเนี่ยเมล่อนเขาแบบขึ้นน่ะแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะเอาไปให้เราตัดทานนะแบบเนี่ยเขาปลูกลอยฟ้าอย่างเงี้ยเนาะคือต้นเนี่ยอยู่ข้างล่างเราก็ให้เขาเลื้อยขึ้นไปแล้วก็คือแบบออกลูกมาอยากกินแล้วเดี๋ยวเราต้องไปซื้อมากินแล้วทุกคนว้าวมากคนตรงนี้นะสำหรับใครที่พาลูกมามีบริเวณบ้านสัตว์เลี้ยงเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรดูดิมีเต่ามีจระเข้ด้วย
เราไม่ได้ด้วย
พี่เขาบอกว่าเราข้ามมีสนามเด็กเล่นด้วยเหรอมีเข้าไปดูสิ
เอา
ไหนเรามาอยู่หน้าบ้านเต่าแล้วทุกคนมาดูสินี่ เต่าอยู่นี่นอนกันอยู่นี่น่ารักมากเลยสองตัวเนี่ยน้องๆเต่าสุขต้าเห็นไหมใกล้ๆแล้วดูเนี่ยที่เราได้ยินตอนที่เราไปดูที่โรงเมล่อนน่ะ
ดูนี่ดู
ดูสิหัวเขาจะเป็นแบบว่างูดงูดนะหัวงูดงูดน้องได้เห็นไหมอันนี้เรียกว่ากูสห่านใช่ไหมคะห่านเนี่ยว้ายข้างหน้าเราเป็นป่าเมช่อนอเมซอนทุกคนอุ้ยเห็นเกล็ดเห็นเกล็ดเลยดูดูเฮ้ย มันจะกัดนะทุกคนนี่ตะวันดูนี่มันคือเหมือนจระเข้เฮ้ยทุกคน
อย่าเอามือไปใกล้นะครับ
อยู่ใกล้แบบอย่างเงี้ยเลยอะตัวใหญ่มากดูเห็นเกล็ดไหม
ใช่
ดู
เห็น
ปะนะ
ใช่ใช่ปลาลูกเขาคือปลาช่อนอเมซอนเขาตัวใหญ่มาก
ไม่มีอาหารมันก็มานะครับ
โอ้ใช่คือแบบเนี่ยเราไม่ได้มีอาหารอะไรเลยนะแล้วเขามาใกล้คือแบบแม่ว่าเหมือนเขาเหมือนจระเข้ทุกคนดูเกล็ดเขาดิหนูมานี่นะปุ๊บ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 เขากินอะไรเป็นอาหารนะคะ
เราเลี้ยงอาหารเม็ดสำหรับปลากินเหยื่อค่ะ
อ๋อ โห
คุณน้อง
ปลาช่อนอเมซอนกลัวกลัวอันดาบอกตอนนี้เราจะมาหยอดอาหารแล้วนะทุกคนมาให้ alligator แล้วก็ปลาช่อนอเมซอนอาหารจะมาไหมนะมาแล้วอาหารเม็ดใหญ่มากบอกเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะโชว์เม็ดให้ดูเดี๋ยวอาหารกำลังร่วงมาอยู่ลูกเราตื่นเต้นมากเลยอ้าวทุกคนดูเม็ดบูลุม
มา
ปลาอันนี้อยู่กัน
อันนี้จะขึ้น
อันดา
มันจะกระโดดขึ้นมาแล้วครับอันดา
ว้าย เสียงดังมากทุกคนตุ้งปุ้งอุ้ยอุ้ยอ่านดานาตักให้นะอุ้ยตัวใหญ่มากบอกเลยทุกคนอ่านดาเนี่ยตะวันระวังตกนะครับ
โหใครมีโอกาสมาได้เลยนะครับ
ว้าว เธอเห็นปากไหมเธอเห็นปากไหม
โอ้โห ปลามันไม่กลัวปลาแบบ
เธอเห็นปากไหมเธอเห็นปากไหมอันดาเอาเนี่ยอันดาเอานี่เอา
เยอะมาก
อันนี้ใหญ่
อุ้ย เอาโยนเลยลูกโยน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 
น้ำสวย
โอ้โห
โอ้ยใหญ่
อันดาอันดาอันดามั่งอันดามั่งให้อันดาให้หน่อยว้าวเฮ้ยอันดาดูนี่
ใกล้ๆ
ดาดูนี่ลูกโอ้โหดูตัวดิใหญ่กว่าคนอีกนะทุกคนจะบอกให้มันคือจระเข้ชัดๆเลยอะทุกคนแค่แบบมันไม่มีฟันอย่างนั้นนะเฮ้ยยาวมากปลาจระเข้ใช่ไหมกินแล้วนี่นี่เฮ้ยเธอเห็นเขาอ้าปากไหมเธอเห็นเขาอ้าปากไหม
ปลาจระเข้ alligator ใช่ครับ
อุ้ยต้องเอาไกลๆไม่งั้นเดี๋ยวมันกระโดดงับ
โอ้ ใช่มันกระโดดงับได้เลยแหละ
ปลาใหญ่มากเลย
ว้าย เฮ้ยเยอะมากเลย
โยนไกลๆอย่างนี้แหละครับ
โห หุยคือแบบ หุยคือมันแบบมันใหญ่
นี่ alligator นี่ตาปากยาวนี่ตัวนี้ครับ นี่ alligator
คือแบบ เป็นปลาที่แบบตัวใหญ่มากจริงๆอ่ะทุกคนแล้วแบบดูเขาอ้าปากดิอ้าปากตอนอ้าปากโอ้
เดินไกลๆครับ
ดูความใหญ่ความยาว หัวใหญ่มากดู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 นี่คือแค่เกล็ดนะทุกคนเวลาอ้าปากกินตะวันป้าถ้ำดูข้างบนมีคิงคองเราจะพาไปดูคิงคองไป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 ไหนไหนไหนอุ้ยแล้วเข้าช่องนี้นะแล้ววนขวาทุกคนดูบรรยากาศข้างในอุ้ยตอนนี้เราจะติดถ้ำไหมทุกคนโอ้ทางแคบมากทุกคนอุ้ยไปสิวนขวาอย่างเดียวนะตะวันตะวันเดินนำหน้าไป
เราอยู่หน้า แล้วมาดูทาง
โอ้ทางลึกลับนะครับ
แล้วทุกคน ทางลึกลับลับแลมากทุกคนอุ้ยเราไม่ต้องไปปีนถ้ำที่ไหนแล้วทุกคนเรามาปีนถ้ำที่นี่เป็นถ้ำจริงๆนะทุกคนดูดิลองหัวโขกนะลูกโอ้ วนขวา
วนขวาวนขวา
วนขวาแล้ว อุ้ยอุ้ย นี่คือถ้ำนี่แหละขวามือว้า ตัวอะไรเนี่ย
ด้านขวา
ขวาคืออยู่นี่
ทางนี้ทางนี้
ขวาอยู่นี่
โอ้ป๊าป๊าตามมาก่อนเลย
ไปไม่ต้องได้ให้อาหารปลาแล้วเรายังได้เข้าถ้ำด้วยนะทุกคนเป็นถ้ำสร้าง ว้าวเราออกจากถ้ำได้แล้ว
นี่เราเจอวิวสวยมาก
โอ้ อันนี้คือแบบ ไหน
อย่าเข้าใกล้นะครับเดี๋ยวตก
นี่นี่นี่คิงคองปลอมดูทุกคนเรามาจับก้นคิงคองที่นะแมบแมบนี่คือคิงคองทุกคนเราขึ้นมาเพื่อมาเจอคิงคองยักษ์ยืนอยู่นี่ ตัวใหญ่เราพามาดูวิวกันเถอะปะ วิวข้างบน มองวิวข้างบน มองวิวข้างบนเนี่ย ก็จะเห็นวิวโดยรอบนะ นี่ก็สูงอยู่นะเนี่ย อะไรอะคะอยากเข้าไปอยากมาจากถ้ำเราเจอบ่ออะไรทุกคนบ่อปลาคาร์ฟน้องอันดาดูข้างล่างนี่มีบ่อปลาคาร์ฟนะเรากำลังไปซื้ออาหารให้ปลาคาร์ฟอยู่นะทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว
ปรากฏว่าพอเราลงมาไปลง
น้องตะวันอันดากำลังจะให้อาหารอุ้ยดูดูดูน้องเดินมาเต็มเลยทุกคนนี่นี่อุ้ยดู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 ตรงนี้สวยมากอะเดี๋ยวแม่มันจะนั่งรอก่อนดูสิทุกคน ดูดิทุกคนอะปลาเยอะมากเขากำลังรู้นะเนี่ยเขารู้นะว่าจะมีคนมาให้อาหารเขาเพราะว่าเขากำลังวิ่งขวักไขว่อยู่เขารออาหารอยู่มาแล้วเด็กๆมา นี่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 อาหารของเจ้ามาแล้ว อ้าวให้ แบ่งกันฟิว ว้าวมาเลยน้องปลาคาร์ฟอุ้ยตัวใหญ่จังเลยทุกคนตัวใหญ่มากสวยมากโอ้น้องวิ่งย่างมาเลยอะดูทุกคน อุ้ยดูทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่แล้วไปแล้วพาเราพามาดูบรรยากาศข้างในคาเฟ่นี่นี่ทุกคนมาดูนี่นี่
นี่น้องสีทอง
แต่มาเปิดอะไรให้ดูนี่ที่คาเฟ่มีตัวอะไรอันดาดูนี่ที่คาเฟ่มีเสืออยู่ตัวหนึ่งเสือปลอมนะทุกคนไม่กัดได้อันนี้จับได้จับได้หัวคอหัวคอตอนนี้น้องอันดาอุ้ยมันไม่ได้มีแต่เสือ
มีม้า
มีสิงโตมีม้าด้วยมีอะไรด้วยตัวอะไรเนี่ย
ขี่ได้นะครับตัวนี้ขี่ได้ขี่ได้นี่ได้
ขี่ได้ขี่ได้อุ้ยเป็นม้าโยกมีเสือเฮ้ยขี่ไหม
อ่ะลองขี่อ่ะ
ขี่ไหมขี่ไหมขี่ไหมอันดาขี่ขี่ขี่อ่ะอึ๊บ
สิงโต
ขี่ พ่ออันดาขี่แล้ว
มีหมาตัวใหญ่มีลิงมีคิงคอง
อุ้ยพ่อดูจึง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 และแล้วเราก็มีมาโห มีนกฮูกไปเราไปหากินอะไรข้างในกันดีกว่าไปดูซิมีอะไรขายบ้าง ไป ทุกคนอันนี้บรรยากาศภายในตัวคาเฟ่นะนี่เลยสิ่งที่เราต้องการจะกลับบ้านไปด้วยวันนี้ก็คือน้องเมล่อนเราไปดูฟาร์มน้องมาแล้วใช่ไหมตรงนี้เราจะเอาลูกไปกินกันทุกคนว่าจะหวานไหมนะแล้วก็เฮ้ยเขามีของที่ระลึกขายด้วยนะคะสำหรับใครที่เนาะอยากจะแบบมาซื้อของที่ระลึกอะไรเงี้ยแล้วก็มีอาหารให้ทานด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะรีบกลับบ้านกลัวไม่ทันเราก็เลยจะมากินเค้กแล้วเราก็จะมาซื้อเมล่อนกลับบ้านกัน อันนี้เค้กเขาทำเองนะเค้กที่นี่เขาบอกว่าเขาทำเองนะมีเค้กอะไรบ้างคะ อ๋อโอเคค่ะมีสตรอเบอรี่เอาสตรอเบอรี่ให้น้องตะวันเนาะเอาสตรอเบอรี่1ชิ้น แล้วก็เอา ช็อกโกแลต1ชิ้นเอาลูกที่กินได้เลยให้หน่อยได้ไหมคะ อ้าวเนี่ยเหรอลูกแบบไปถึงบ้านวันนี้ปอกได้เลยใช่ไหมแล้วเราได้แล้วนะเมล่อน1ลูกเดี๋ยวเราจะไปผ่าแล้วเราก็ได้เค้กโอเคได้แล้วได้แล้ว นี่คือ ผักออร์แกนิกที่เขาเก็บไว้ในตู้อย่างดีนะคะทุกคนใครชอบผักออร์แกนิกก็มาซื้อได้ นี่เปิดให้ดู ยายซื้อผักออร์แกนิกไปไหมคะอันนี้ที่เขาจากฟาร์มเขานะคะโอเคเดี๋ยวเราซื้อผักกันก่อนอ่ะเลือกเลยแม่นะมาทุกคนสรุปว่าวันนี้นะคะเราไม่คิดเลยว่าแบบ เรา search มานะว่าสวนที่เนี่ยมีแบบเป็นสวนเชิงเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะเราก็ไม่ได้คาดหวังนะแต่พอเข้ามาคือประทับใจมากเพราะว่าที่นี่คือกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็มีสัตว์เยอะมาก
และ ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วคือแบบมีผักออร์แกนิกให้ซื้อนะแล้วเจ้าหน้าที่คือน่ารักมากๆแนะนำเลยนะคะที่ใครที่มองหาที่เที่ยวสำหรับเด็กๆและครอบครัวเราแนะนำที่นี่เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ค่ะใช่ค่ะบ๊ายบาย